สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ เจอผมอีกเช่นเคยนะครับกับเอกสายหมุนนะครับสำหรับในวันนี้ก็จะเป็นเย็นวันพุธนะครับ ก็มารีวิวฮอ Devil 420 ให้กับลูกค้านะครับ ซึ่งลำนี้ก็ใส่เป็นกล่อง K-bar น้ำเงินนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนในลำ Parrot Sport นะครับ ใช้วิทยุ Radio Link ก็รีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าตัว 420 อีกทีนะครับ วันนี้ ผมได้หมวก เอาไว้ใส่กับ กล้อง เอาไว้ถ่ายคลิปแล้วนะครับเนี่ยผมออกแบบเองนะฮะ modify อันนี้แบบว่า DIY เอานะฮะผมจะใช้กล้องตัวที่ถ่ายอยู่เนี่ย เอามาใส่กับตัวเนี้ยเพื่อจะถ่ายคลิปได้แล้ว โดยที่ผมไม่ต้องใช้โทรศัพท์แล้วนะครับ เพราะว่าคุณภาพของคลิปเนี่ยถ้าใช้กล้องตัวเนี้ยที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็นั่ง ออกแบบเองอะไรเอง <laughs> งานบ้านๆนะฮะ อ่ะเพื่อคุณเพื่อคลิป เพื่อจะได้เอาคลิปที่มันชัดเจนให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ สำหรับลำนี้นะครับก็ เพิ่งได้ receive มาเมื่อกี้นี่เองนะฮะ ก็รีบมาหลังบ้านเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดนะครับ ก็รีบมารีวิวเพราะว่าลูกค้าเขารออยู่นะฮะ เนี่ยครับ receive ใหม่กริบเลยนะครับของ Cooltech นะครับ แล้วก็ใช้วิทยุเป็นของ T6 Online นะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยเป็นของผมนะครับ เดี๋ยวผมเอามาใส่บินไว้ก่อน แต่ฝาปิดมันปิดไม่ได้ก็เลยต้องติดเทปกาวแบบนี้นะครับ ลำนี้เดี๋ยวมาดูชุดไฟนะครับ โซยกพีชเนี่ย ผมก็ตกใจนะมาแรกๆ แต่ก็บินได้อยู่นะ แต่ว่าจะแรงไม่เท่ากันเท่านั้นเอง 2 ตัวเนี้ย จะเป็นของออนไลน์นะฮะจะเป็นของ ALZRC โทษที ส่วนตัวหลังก็จะเป็นของ KST 215 กล่อง K-bar น้ำเงินนะครับ ตัวนี้ติดตั้งแล้วก็เซ็ตเรียบร้อยแล้ว servo กันหางเป็นของ ALZ นะครับ อยู่ในนี้นะครับ ตัวสีดำแล้วก็มอเตอร์นะครับ 1,000 kV เดิมๆของมันเลยนะครับ speed Hobbywing 60 แอมป์ ชุดนี้ก็แต่ว่า base เนี่ย base ของอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เอามาใส่ ก็พอ บินได้อยู่นะครับ เมื่อวานก็ track แตกนะครับ ก็แก้ track แตกเรียบร้อยแล้วก็บินได้ กว่าจะแก้ได้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะฮะก็ใกล้มืดแล้วด้วย ตอนที่ผมบินก็ต้องมาเล็งนะครับ เล็งว่า base มันเป็นเส้นเดียวหรือเปล่า เป็นสองแฉกปุ๊บก็ต้องมาจับ pitch gauge ใหม่ตั้งใหม่โอ้วุ่นวายน่าดูแล้วก็ใกล้มืดแล้วด้วยนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับ ใช้กล้องตัวนี้ถ่ายคลิปบินเลย เดี๋ยวผมจะบินแบบ hop เดินทางลำนี้ผมไม่ได้ตั้งเป็นบิน 3D นะครับ ให้ลูกค้าเอาไปบินฝึกบินเป็น hop เดินทางนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมเอกสายหมุนด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นลำนี้นะครับ ว่าเล่นยังไงสำหรับใครที่สนใจอยากจะได้ Devil เฮลิคอปเตอร์นะครับ 420 แบบนี้ ตอนนี้ที่ผมมีเป็นสีขาวแดงนะครับ ใครอยากได้ก็ทักกันเข้ามา ช่วงนี้ไม่มีงานประกอบแล้วนะครับ มีแต่งานซ่อมแล้วก็ตามต่อไปก็จะเป็นของคุณบรรจงนะครับ อยู่จังหวัดอยุธยานะครับ ส่งมาแล้วก็เดี๋ยวจะมาแก้อาการหางบกให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูลำนี้ บิน hop เดินทางกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ เปิดวิทยุนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวตัดโฮนนะครับ ตัวนี้ตัดโฮนเข้ามาเพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วเราก็เสียบแบตนะครับ ทุกครั้งก่อนที่จะเล่นนะครับ ต้องเปิดวิทยุก่อนแล้วค่อยเสียบแบต ห้ามเสียบแบตก่อนแล้วมาเล่น มันจะร้องตีดิด ตีดิดดิดดิดติดติดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ใส่ canopy เข้าไปนะครับ วางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ ผมใช้ กล้องมาเหน็บที่ตรงตัวถ่ายไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวจะได้เห็นภาพที่คมชัดมากขึ้นนะครับ ลอยขึ้นมาแล้วนะครับ กับ Devil 420 นะครับ บินฮอปเดินทางนะครับ รอบไม่ได้เปิดเยอะนะครับ เปิดแค่65นะครับ ประมาณนี้ เดินทางไปซ้ายไปขวานะครับ ตั้ง nose in นะครับเขาอยู่กับที่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มรอบอีกนิดนึงดีกว่านะฮะ มันจะยุ่นๆนิดนึงนะครับ ขอเพิ่มนิดนึง เพิ่มรอบนะครับ NTH นะครับสัก80นะครับ เมื่อกี้มัน75นะครับ โอเค80แล้วบินต่อได้นะครับ รอบแรงขึ้นนะครับ บินฮอปเดินทางนะครับ บินง่ายนะครับสำหรับลำนี้ 420 นะครับ ตัดหญ้านิดนึงนะฮะหญ้าเยอะ พอไปฝึกบินฮอปเดินทางอะไรได้นะครับ หมุนช้าๆกันรอบทิปนะครับฝึก basic พื้นฐาน บินด้วยก็ เก็บ basic ไปด้วยนะฮะ โอเคก็ test พอแล้วนะครับกับมือใหม่นะครับบินแบบนี้นะเอาไปฝึกบิน อีกสัก flight หนึ่งนะครับบินแบบไม่ใส่ canopy นะครับแบบเปิดโล่งนะครับ หญ้าข้างหน้ามันสูงนะฮะ hop นิ่งๆนะครับ hop นิ่งๆเนียนๆนะครับ บินง่ายนะครับสำหรับ 420 ลำนี้ ลูกค้าเอาไปบินแบบว่าเป็น hop เดินทางสบายๆนะครับ หรือจะไปต่อยอดเป็น 3D ก็ได้นะครับ servo มันแรงไม่เท่ากันนะครับพอเวลาเร่งนิดนึงก็วืบขึ้นวืบขึ้นเลยนะครับ ทางที่ดีควรจะใช้ servo ที่มันเป็นยี่ห้อเดียวกันจะดีกว่านะครับ แต่ผมก็เซตให้มันพอได้อยู่นะครับ ตั้งเป็น nose in นะครับ หันไปทางซ้ายนะครับกับคนที่ถนัดขวานะครับท่านี้ก็จะทำได้แต่สำหรับคนหันไปทางขวาเนี่ยคนที่ถนัดขวานี่คือจะบอดนิดนึงนะครับก็ต้องมาเก็บให้ได้นะครับ ปล่อยวิยุทธ์ได้ชั่วขณะนะครับปล่อยได้ชั่วขณะนะครับพอปล่อยได้อยู่นะครับ รอบอยู่ที่80นะครับกำลังดีนะครับ อันนี้บินแบบเปิดโล่งก็จะชุดไฟก็จะไม่ร้อนนะครับบินแบบว่า ลมก็จะเป่าไปที่ servo เป่าที่ speed ด้วยนะครับเป่าที่มอเตอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดส่งให้เลยนะครับสำหรับลำนี้ hop เดินทางนะครับไปมานะครับ เนียนๆนะครับ โอเคก็พอได้แล้วนะครับลงจอดนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ครับก็บินส่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับงานลูกค้านะครับ ของคุณ ฝน FON ฝนก็คือเป็นชื่อที่ Facebook ที่แอดมา คุยกับผมนะครับ ก็คือจะเป็นผู้หญิงนะครับเป็นแฟน ก็คือทั้งผู้หญิงและผู้ชายแหละเป็นแฟนกันแหละฮะก็ <laughs> ทักมามีสองเฟซเนาะทักมาเฟซหนึ่งอีกเฟซหนึ่งก็ทักมาอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ โอเคก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับกับ420ลำนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะจัดส่งไปให้นะครับ ผมจะใช้กล่องใหญ่นะครับเป็นกล่อง ของไปรษณีย์นะครับ เป็นขนาดใหญ่เลย เดี๋ยวจะแพ็ครวมทั้ง 2 ลำเลยนะครับ เป็น 450 Tarot Sport กับลำนี้ Devil 420 นะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากได้เฮลิคอปเตอร์นะครับสักลำเอาไว้บินเล่นนะครับ หรือว่าเอาไว้ฝึกฝีมือ ในเวลาว่างของเราที่เราอยากจะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ โดยที่เราไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับ ช่วงโควิดแบบนี้ ก็หาฮอเล่นสักลำนะครับ เพื่อที่จะได้ฝึกสมองฝึกประสาท นะครับ ก็ยินดีรับใช้นะครับสำหรับเอกสายหมุนก็มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเกลหรือว่าจะเป็นฮอ Devil หรือว่าจะเป็น Forza นะครับ ก็จัดให้ได้หมดนะครับ ในเรื่องส่วนเรื่องของราคาก็ทักกันถามเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวในคลิปหน้าก็จะเป็นของคุณบรรจงนะครับ ซึ่งจะแก้อาการหางโบก แล้วก็คุณบรรจงก็จะให้ผมหงายท้องตีลังกาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอแกะกล่องดูก่อนนะครับ ว่าสภาพฮอเป็นยังไงบ้าง สามารถที่จะ 3D ได้ไหม นะครับ กับชุดไฟแบบนี้อันนี้คือตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าชุดไฟเป็นยังไงนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามันพอไหวเดี๋ยวผมก็จะหงายท้องให้ดูนะครับเดี๋ยวจะเซตบินให้หางปึกๆ ให้เนี่ยหางมันแน่น ๆ นะครับ ให้หางมันไม่ปัดไม่อะไรเลยนะฮะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ